ครับสวัสดีครับช่วงนี้เนี่ยก็พบกับผมนะครับหมอเอลชัชพลเกียรติขจรธาดาในช่วงที่ชื่อว่าเรื่องเล่าจากร่างกาย เคยสงสัยกันไหมฮะว่าทำไมร่างกายของคนเราเนี่ยถึงได้มี ลักษณะอย่างที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้เราเนี่ยเดินสองขา เวลาเราจะกินอาหารเนี่ยเราต้องทำอาหารให้สุกก่อน แล้วก็เวลาเราจะมีลูกเนี่ยเราก็จะ ต้องมีหมอสูหรือว่าก่อนที่จะมีหมอสูเราก็มีหมอตำแยเนี่ยมาช่วยทำคลอด ในขณะที่สัตว์ต่างๆเนี่ยในธรรมชาติเนี่ยมันไม่มันไม่มีลักษณะเหล่านี้ ผมผมเชื่อว่าผมตั้งคำถามอย่างนี้เนี่ยหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัย ว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยมันน่าแปลกตรงไหนเพราะว่าเราก็เป็นอย่างที่เราเป็นสัตว์อื่นก็เป็นอย่างที่มันเป็นทีนี้ผมอยากจะลองให้นึกถึงนะสมมุติเล่นๆว่าเรามีมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเดินทางมาที่โลกเพื่อศึกษา สิ่งมีชีวิตในโลกเพื่อทำความรู้จักนี่ในในในแง่ของนักวิทยาศาสตร์เวลาศึกษาสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็จะมีการลักษณะของการที่บรรยายลักษณะของสิ่งมีชีวิตและอธิบายพฤติกรรมของมันแล้วพยายามจะเข้าใจว่าทำไมสิ่งมีชีวิตต่างๆมันถึงได้มีหน้าตาอย่างนั้นทำไมมันถึงได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นหรือมีนิสัยอย่างนั้น มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเมื่อเดินทางถึงโลกเนี่ยตอนแรกส่วนมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ไปที่ทะเลก่อนเสร็จแล้วสิ่งที่มนุษย์ต่างดาวพบก็พบว่ามันมีก็ไปพบปลา พบนกเพนกวินแล้วก็พบปลาโลมาทีนี้เมื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นักนักวิทยาศาสตร์มนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็พบว่าปลาเนี่ยมันเป็นสัตว์พวกปลาส่วนนกเพนกวินเนี่ยเป็นญาติกับพวกนกต่างๆซึ่งบินอยู่บนท้องฟ้าขณะที่ปลาโลมาเนี่ยเป็นญาติกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆซึ่งก็ได้แก่พวกยีราฟพวกวัวรวมถึงถึงพวกเราด้วยที่เป็นคนข้อที่น่าสงสังเกตเนี่ยมันมีมีอยู่ตรงนี้ครับก็คือนักมนุษย์ต่างดาวเนี่ยสังเกตว่าทำไมสิ่งมีชีวิตที่ เป็นญาติกับนกเนี่ยเป็นญาติกับนกเพนกวินแต่ทำไมนกเพนกวินเนี่ยถึงหน้าตาไปคล้ายกับปลาและคล้ายกับปลาโลมาขณะเดียวกันปลาโลมาเองเนี่ยซึ่งก็ควรจะหน้าตาคล้ายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วๆไปเนี่ยซึ่งคือเดินสี่ขาแล้วก็มีขนอยู่ตามตัวเนี่ยปลาโลมาเนี่ยกลับไปคล้ายกับปลา ซึ่งเหตุผลของมันก็คือว่าการที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยมันไปอาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยร่างกายมันต้องถูกออกแบบมาให้เหมาะกับ สิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ซึ่งก็คือน้ำซึ่งมีแรงแรงต้านเยอะการที่มันจะเคลื่อนที่ผ่านน้ำได้ในรูปร่างมันต้องมีลักษณะเหมือนเป็นกระสวย ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ผ่านน้ำเนี่ยได้ได้ลื่นขึ้นได้ไหลไหลได้ดีขึ้น นี่นอกเหนือจาก ร่างกายเนี่ยพอมนุษย์ต่างดาวเดินทางมาบนบกก็มาศึกษาพฤติกรรมการกินของสัตว์ แรกสุดเลยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยไปพบกับวัว ซึ่งมนุษย์ต่างดาวก็เห็นว่าอ๋อวัวเนี่ยมันอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าอาหารที่มันมีอยู่เต็มไปหมดก็คือทุ่งหญ้าฉะนั้นวัวเนี่ยมันก็จะกินหญ้าเป็นอาหารหลัก แต่วัวเนี่ยมันมีร่างร่างกายที่ใหญ่ซึ่งมันมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ วิธีการจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะต้องใช้โปรตีนแต่ในปัญหาก็คือหญ้าเนี่ยมันมีโปรตีนอยู่น้อย คำถามคือว่าวัวเนี่ยกินหญ้าเยอะๆเนี่ยแล้วมันเอาโปรตีนหรือไขมันเนี่ยไปสร้างร่างกายได้ยังไง เมื่อศึกษาต่อเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ยิ่งสงสัยเพราะว่าวัวเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการย่อยย่อยหญ้าได้ แต่ว่าเมื่อศึกษาลงรายละเอียดก็พบว่าวัวเนี่ยมันมีกระเพาะอยู่หลายกระเพาะอย่างที่เราเคยเคยเคยทราบกันมาหรือเรียนกันมาและในกระเพาะของวัวเนี่ยมันมีจุลินทรีย์มาอาศัยอยู่เช่นพวกแบคทีเรียจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันจะเมื่อวัวกินหญ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจุลินทรีย์เหล่านี้มันจะหมักหญ้ามันจะย่อยหญ้าให้ก่อนเสร็จแล้วเมื่อย่อยหญ้ามาแล้วเนี่ยหญ้ามันก็จะปล่อย เอ่อมันก็จะได้สารอาหารออกมาซึ่งก็คือเป็นพวกสารอาหารพวกโปรตีนหรือไขมันจากนั้นวัวเนี่ยก็เอาสารอาหารพวกนี้ที่ย่อยออกมาแล้วเนี่ยเอาไปใช้ต่อ นี่จะเห็นว่าร่างกายของวัวเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับอาหารที่มันกินแล้วก็พฤติกรรมการกินของมันก็คือวัวเนี่ยมันมีสัญชาตญาณที่จะกินหญ้าด้วยตัวมันเองไม่ต้องมีใครสอนมันมันรู้มันเกิดมามันต้องกินหญ้า นี่เมื่อ ต่อไปเนี่ย มนุษย์ต่างดาวก็เดินทางต่อไปศึกษา ในป่าแล้วก็ไปเจอเสือซึ่งสัตว์ตระกูลแมวซึ่งกินเนื้อเป็นอาหารเรารู้ซึ่งเสือเนี่ยกินเนื้อเนี่ยด้วยสัญชาตญาณมันชอบกลิ่นเลือดมันชอบกิน กินเนื้อ เมื่อศึกษาเรื่องระบบทางเดินอาหารของพวกเสือเนี่ยเราก็เห็นว่า โอ้ฟันมันเนี่ยมันมีลักษณะเป็นฟันเขี้ยวที่สามารถเหมาะสำหรับการฉีกเนื้อออกจากกันแล้วก็กระเพาะอาหารของมันเนี่ยมีความเป็นกรดสูงมากและกรดเนี่ยมันก็จะช่วยในการย่อยเนื้อให้ให้ยุ่ยลงแล้วก็ย่อยดูดซึมได้ง่ายขึ้นได้สารอาหารได้ง่ายขึ้น นี่จะเห็นจุดที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็จะพบว่าสัตว์ต่างๆในในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีรูปร่างแล้วก็มีพฤติกรรมเนี่ย ที่มีที่เหมาะกับสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่มันมีเหตุผลของมันอยู่ นี่พอต่อมาเมื่อมนุษย์ต่างดาวหันมามองที่คนเนี่ยก็พบว่าโอ้สิ่งมีชีวิตนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์หรือคนเนี่ยเดินสองขาในขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆซึ่งเป็นญาติของมนุษย์เนี่ยเดินสี่ขาเป็นส่วนใหญ่ เวลาจะคลอดเนี่ยมนุษย์ก็แปลกเพราะว่ามนุษย์เนี่ย ต้องมีหมอสูหรือมีหมอตำแยมาช่วยทำคลอดในขณะที่สัตว์อื่นๆทั่วโลกเนี่ยทั้งโลกทั้งใบเนี่ยสามารถคลอดลูกตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งสัตว์อื่นมาช่วยทำคลอดให้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการจะเวลาจะกินอาหารเนี่ยมนุษย์ก็ยังแปลกเพราะมนุษย์เนี่ย มักจะเอาอาหารเนี่ยไปผ่านความร้อนก่อนในขณะที่สัตว์อื่นเนี่ยกินอาหารดิบจากธรรมชาติ ที่จะเข้าใจว่าทำไม เราถึงได้เป็นอย่างที่เป็นเราเนี่ยมันมีเหตุผลซ่อนอยู่ซึ่งในการที่เราจะเข้าใจเรื่องราวความเป็นมาของเราหรือเหตุผลที่ซ่อนอยู่เหล่านี้เนี่ยเราอาจจะต้องย้อนเวลากลับไปเป็นหมื่นปีเป็นแสนปีหรืออาจจะถึงเป็นล้านปี แต่ว่าเราจะมาย้อนเวลากลับไปเพื่อจะดูเหตุผลหรือเรื่องราวเหล่านี้ต่อในครั้งหน้านะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมหมอเอลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีนะครับ
นี่ครับเรื่องง่ายๆนะครับที่เรามาฝากกันในวันแรกที่เราเจอกันกับ The Doctor's Variety นะครับการนอนกรนรู้และเข้าใจแล้วลองพยายามปรับแล้วก็เปลี่ยนกันดูก็แล้วกันนะครับและถ้าหากว่ามันเกินฝีมือของเราจริงๆก็ไปปรึกษาคุณหมอกันได้นะครับเรื่องแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่เริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะครับเราคงจะไม่สามารถที่จะแข็งแรงเพียงพอที่จะไปดูแลคนที่เรารักกันต่อไปได้ติดตามกันนะครับว่าครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้ากับ The Doctor's Variety จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรที่เราจะมาฝากคุณผู้ชมกันวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ